ปี 2566
เทพทั้งหลายขอพรท่านเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมา กวักเงินกวักทอง กวักลูกค้าเข้าร้าน เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะปีใหม่ปีนี้ย่างเข้าสู่นักษัตรเถาะไม่ดุเท่าปีเสือแน่นอน เราจะนับหลังตรุษจีน
22 มกราคม 2566 ก็เข้าสู่ตรุษจีนกันแล้ว
เทพทั้งหลายนะขอพรสิ่งดีๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย
ท้าวเวสสุวรรณกับเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะคือเทพเจ้าองค์เดียวกัน
ดึงดูดทรัพย์แล้วก็โชคดีแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวย อย่างเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะที่อยู่ที่หน้าเอตรงนี้ เบิกเนตรเรียบร้อย ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว เช้ามานะคะ บูชาน้ำชา 5 ถ้วย ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้เงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางทั้งยามหลับและยามตื่น
จตุคามเนี่ยอยู่ช่วงหนึ่งเฟื่องฟูมากนะคะ แล้วก็แผ่ว อันนี้เป็นเรื่องปกติต้องมีเทพเวียนกันมาในการดูแลมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลา เหมือนกับที่เราบอกว่าช่วงนี้เรามีนายกคนนี้ เราเปลี่ยนนายกคนนี้จะโดดเด่นในเรื่องอะไรก็เหมือนกับการเปลี่ยนมาดูแลมนุษย์เนี่ยจากบรรดาเหล่าเทพ องค์จตุคามรามเทพ ใครที่บอกว่าเก็บเหรียญของจตุคามเอาไว้ยาวนานแล้ว ปีนี้เอามากลับมาบูชานะท่านเองก็จะบันดาลเรื่องของโชคดีโชคลาภ
อาจจะดลบันดาลให้เรามีโชคดีโชคลาภ
เงินทองไหลมาเทมานะคะ บางสิ่งศักดิ์สิทธิ์กวักลูกค้าเข้าร้าน ความเชื่อความศรัทธาช่วยเสริมพลังใจค่ะ ก็ขอให้ปีใหม่นะคะ เรารับทรัพย์รับสิ่งใหม่ๆ เรื่องไม่ดีปล่อยมันทิ้งไว้ปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ